สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Interceptor นะครับ การทำ Interceptor นะครับ หลักการก็คือการแทรกแซงนั่นเอง ซึ่งการแทรกแซงในเคสเนี่ยเรากำลังใช้นะครับตัวแพ็กเกจตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dio ซึ่งมันเป็นตัว เอช ที ที พี Client ที่แบบ powerful มากเลย มัน support หลายเรื่องมากเลย หนึ่งในนั้นก็คือการทำ Interceptor นะครับ Interceptor ให้นึกภาพอย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปที่สวนสัตว์นะครับ อ่า มันก็ต้องมีด่านคอยตรวจใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอะยืนอยู่ตรงไอ้หน้าด่านตัวเนี้ย แล้วมันมาแทรกแซงเรา เช่น สมมุติเรากำลังจะเดินเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็บอกว่า เฮ้ย คุณช่วยเข้าไปถ่ายรูปข้างในให้ดูหน่อยดิ อ่า มันแทรกแซงเขาแล้ว แล้วเราก็หยิบกล้องมันเดินเข้าไปแบบงงๆ ไปถ่าย ถ่าย ถ่าย ถ่ายเสร็จนะครับ แล้วตอนที่เราเดินออกมา มันก็แทรกแซงกลับมาอีกว่า ขอดูรูปหน่อย อะไรประมาณเนี้ย มันก็คือตัวแทรกแซงนั่นเอง เหมือนตอนนี้เรากำลังติดต่อไปที่ network ใช่ไหมครับ มันก็คือจาก Flutter อ่า ไปติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ เราก็สามารถแทรกแซงนะครับ ระหว่างก่อนที่เราจะ request ไปหาเขา หรือตอนที่เรา response กลับมา หรือสภาวะที่เป็น error เนี่ย เราสามารถที่จะแทรกแซงได้นะครับ อ่า ทีนี้เรามัน เราจะมาแทรกแซงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างล่ะ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องตรงนี้ คือมัน มันประยุกต์ได้เยอะเลยนะ แต่ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องให้ ให้เราคิดแล้วกันนะครับ ว่าที่เราทำ ทำชัวร์ๆเลย อ่า ตอนนี้เราจะเกิดคำถามอย่างนี้ครับ เนี่ย เราจะทำการต่อนะครับ พวก base ยู อาร์ แอล เนี่ยที่มันซ้ำๆกันนั่นเอง เข้าใจใช่ไหมครับ อ่า หรือเราต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันซ้ำๆกันแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเรามานั่งทำแบบนี้ หรือเราไปสร้างฟังก์ชัน หรือสร้างตัวแปรค่าคงที่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมองมัน maintenance ยากนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้กัน โจทย์ผมก็ง่ายๆเลย base ยู อาร์ แอล ตรงเนี้ย ผมจะไม่มีละ ผมจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวทุกอันเลยนะครับ อ่า คำถามคือ อ่า แล้วมันต่อ base ยู อาร์ แอล ตอนไหนล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแทรกแซงมันไง ตอนที่มันกำลังจะส่งไปหาตัว Node.js เนี่ย เราก็แทรกแซงเลยว่า เฮ้ย คุณจะต้องติดต่อไปที่ base ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะ อ่า นี่คือเรื่องแรกนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าใครทำเกี่ยวกับพวก security ต่างๆ เนี่ย ก็จะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการเหน็บพวกโทเค็นใช่ไหมครับ ไอ้โทเค็นตรงเนี้ยเราสามารถเหน็บที่ตอนจังหวะนี้ก็ได้ครับ คือทุกๆอันนะครับ มันจะมีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ ผมให้ดูเบื้องต้นก่อน ตอนนี้เราติดต่อแบบ get มันก็มี post ครับ แล้วมันก็มี put มี patch มี delete หนึ่งในนั้นนะครับ ของตัว parameter มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ่อ option ครับ ซึ่ง option ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะใส่ option ที่เป็นตัว header เข้าไปได้ option เนี่ยมันจะมีให้เราใส่ header อยู่เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะใส่ตัว header เข้าไปได้ ซึ่งก็คือ เอ่อ ตัวนี้ก็คือ authorize นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเหมือนมันต้องใช้ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า header อ่ะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะให้เราใส่ตัว header สักตัวหนึ่งอะแหละนะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมไม่อยากไปเปิด document นะไปเปิดหน่อยละกันนะครับเปิดให้ดู document Dio นะครับ แล้วก็ Flutter ตัวนี้นะครับ อ่ะเรามาดู document นิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของตัว header เนี่ยเราสามารถเหน็บ header เข้าไปได้ แต่เมื่อกี้ผมอาจจะพิมพ์ไวยากรณ์ไม่ครบหรือเปล่านะครับ ขอผมพิมพ์ใหม่นะครับ ก็คือ authorize ไอตัวเนี้ยจำไม่ค่อยได้ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ key authorize นะ สมมติผมใช้ เจ ดับเบิลยู ที นะครับ ก็จะมี bearer ตามด้วย token ที่ผมอยากจะต่อเอา โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของการเหน็บนะครับ เข้าไปในตัว token header ก็เกิดคำถามว่าเราต้องทำอย่างนี้ทุกอันนั่นเอง เข้าใจใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะแทรกแซงได้นั่นเองครับ ก็คือทุก request เราจะต้องทำการ authent authorize นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวก head พวก token ต่างๆ header ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย หรือพวก เอ พี ไอ key นะครับ เราจะทำเป็นจุดจุดหนึ่งจัดการได้หมดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับก็มีเรื่องอะไรอีกล่ะนะครับ ที่ผมนึกได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวก error จัดการ error ต่างๆ เนี่ยให้มันอยู่จุดเดียว รวมถึงพวก debug ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยก็สามารถทำให้มันเป็นจุดเดียวได้นะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูคุณสมบัติ interceptor กัน ให้เราไปที่เอกสารเขาครับ search คำว่า interceptor เราจะเจอโค้ดในการทำ interceptor ครับ ก๊อปมาเลยครับ อ่า ก๊อปมาเลย แล้วก็scroll ขึ้นมาข้างบนครับ นี่ที่โค้ดของเรานะครับ เราจะมีตัว อ่า แปรที่ชื่อว่า underscore dio นะครับ ให้เราทำการวางเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า แดงปล่อยมันไปก่อนนะครับ เราจะลบตัวนี้ออก แล้วก็มาจุดดูนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ผมขออนุญาตจัด format ก่อนนะครับ อ่า พอผมจัด format ทุกอย่างนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าคอมเมนต์อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย ผมลบทิ้งก่อนนะครับ ลบพวกคอมเมนต์ทิ้งให้หมด อ่ะ แล้วก็จัด format นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยแหละนะครับ อ่า ผมกำลังจะใช้ interceptor นะครับ ในการแทรกแซงนั่นเอง ซึ่ง interceptor ตรงนี้นะครับ ถ้าจะทำให้มันสวยหน่อยอาจจะต้องคอมมานิดหนึ่ง อ่า คอมมาแล้วดูสวยเลยนะครับ ก็คือตอนที่เรา new object ตัวเนี้ย เราจะทำการ อ่า dot interceptor แล้วก็ทำการ add นะครับ พวก interceptor ต่างๆ เข้าไป ซึ่งในเคสนี้นะครับ มันเป็น interceptor โดย default ของเขาคือมี request มี response แล้วก็มี error นั่นแหละนะครับ เขาให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ request response กับ error เนี่ย แล้วแต่เราเลย อ่ะ ทีนี้ผมเอาง่ายๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดูเหมือนมี error อยู่ข้างล่าง error ตรงนี้มันฟ้องว่าอะไร อ๋อโอเค ไอ้ตรงนี้เป็นแง่ของไวยากรณ์ภาษา Dart นะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนี้ครับ เหมือนเรากำลัง new object ดูดีๆนะ แล้วเราก็มา dot ฟังก์ชันตัวนี้ถูกต้องไหมครับ มันคืออะไรล่ะ ตัวแปรตัวนี้นะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มันเหมือนเรากำลังบอกว่า อ้าว ฉันสร้างคนขึ้นมาหนึ่งคน แล้วให้มันไปเดิน โอเคนะครับ มันก็จบแล้ว หมายความว่ายังไง มันไม่ได้ object ออกมาที่ตรงนี้นั่นเอง อันนี้เข้าใจ point ผมใช่ไหมครับ มันไม่ได้ object ที่มันทำการ new นั่นเอง ดังนั้นเราต้องทำยังไงนะครับ โดยส่วนใหญ่เราต้องเขียนโค้ดอย่างนี้กันครับ อ่า ส่วนใหญ่เราต้องเขียนโค้ดอย่างนี้ เรา new ก่อน อ่า แล้วเราค่อยมานั่ง dot ทีหลัง อันนี้เข้าใจ point ใช่ไหมครับ มันก็เป็นการ อ่า ตัวนี้ new แล้ว แล้วตัวนี้มาทำการใส่นะครับ ทีนี้นะครับภาษา Dart นะครับ มีลูกเล่นอยู่หนึ่งลูกเล่นนะครับ เขาเรียกว่า chain นะครับ chain ก็คือที่แปลว่าโซ่นะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ เติมจุดไปอีกจุดหนึ่ง อ่า จุดอีกจุดหนึ่งหมายความว่ายังไง ลองนึกภาพตามผมดีๆนะครับ ถ้าเราจุดเดียวเหมือนเราเรียกใช้ทำงาน แต่ถ้าเราสองจุดหมายถึงว่า chain ก็คือเราทำสองเรื่องพร้อมกันนะครับ หมายความว่ายังไงดูนะครับ หนึ่ง อันดับแรกคือไป new object ก่อน พอ new object เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ต่อ อ่า แล้วมันแตกต่างกับไก่ตัวนี้ยังไง มันแตกต่างตรงที่ว่าไอตัวสองจุดเนี่ย มันจะทำการ return ตัวแปรตัวนี้ออกมาด้วย โอเคนะครับ อ่า ก็คือตอนที่เรา new object ตัวเนี้ย เราจะได้ตำแหน่งใน memory ศูนย์ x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  เลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเรียกตัว interceptor พอเราเรียกคำสั่งตัวนี้เสร็จ มันก็จะทำการเอาไอ้ object ที่มัน new ตรงเนี้ยมาเป็นค่าตัวนี้นั่นเอง ซึ่งมันแตกต่างกับเมื่อกี้ อ่า แตกต่างตรงนี้ แตกต่างตรงนี้อะไร ตรงนี้มันทำการ new object มันก็ได้ใน memory แล้ว แล้วมันก็ทำการ dot เรียกใช้ฟังก์ชันการทำงาน แต่มันไม่ได้ตัว object ออกมา เข้าใจใช่ไหมครับ เหมือนเราสร้างมาแล้วก็เรียกมัน แต่ในเคสนี้ถ้าเราเติม สอง จุด ก็คือสร้างด้วยนะครับ เรียกด้วย แล้วก็ได้ตัวสร้างออกมา โอเคนะครับ ดังนั้นอันนี้คือ chain นั่นเองนะครับ เป็นการลดไวยากรณ์ หลายคนอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับ ให้นึกถึงภาพนี้ครับ อ่า อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ สร้างเสร็จแล้วค่อยมาเรียกนะครับ เพียงแต่ว่าไวยากรณ์มันทำการลดครับ ให้มันกระชับก็คือเติมจุดอีกจุดหนึ่ง ก็ทำการสร้างแล้วก็เรียก แล้วก็ได้ตัวมันเองออกมา มันก็เป็นคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มมันเลย โอเคนะครับ มองโค้ดแล้วอ่านง่ายด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจเรื่องจุด สอง จุดนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็น wrapper interceptor ให้เรา เราก็สามารถที่จะทำการเช็คแล้วว่า request ตรงนี้มีอะไรบ้าง response มีอะไรบ้าง แล้วก็ error มีอะไรบ้าง แต่ในเคสนี้ผมเอา error ก่อนละกัน ที่ error ผมจะทำการแก้ตรงนี้มั่วๆครับ แล้วกด save นะครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ มันจะขึ้นคำว่า Dio error status สี่ศูนย์สี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ เราควร custom error message ที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับ ทีนี้ error message ตรงนี้มันเกิดจากไอ้พวก exception ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน คือเราแทรกแซงที่จังหวะนี้เลยนะครับ อ่า ผมก็จะแทรกแซงนี้นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า อ่า return นะครับ ข้อความออกไปนะครับ ในเคสนี้ผมก็จะเป็น network fail ครับ อ่า ตอนนี้ผมแทรกแซงแล้วนะครับ อ่า แทรกแซงมาที่ตรงนี้ละ กดจัด format อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะแทรกแซงตัว Dio error ตรงนี้ออกมาได้แหละ โดยชื่อว่า network fail นะครับ ก็คือเราไม่เอาไอ้ตัว exception ตัวนี้ละนะครับ ตัวนี้มันกรอง exception ครับ มันทำให้เกิด exception แต่ตัวนี้มาเป็นการกรองว่าเราจะเอาอะไรออกไปนะครับ ในเคสนี้ผมจะเอา network fail ออกไปอย่างนี้นะครับ กด save เดี๋ยวผมกด save ให้ดูนะครับ ชึบ นะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ เอ่อ เหมือนผลลัพธ์ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยน อ่า สาเหตุที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะอะไรล่ะนะครับ เราจะต้องมานั่ง อ่า ดูไอ้ตัวนี้กันครับ ที่มันมี error ให้เราไปที่ส่วนของตัว error กันนะครับ อ่า ไปที่ตอนที่มัน error ก็คืออยู่ที่ stock นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ใช้ inspect จำมาก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ความทรงจำก็จะอยู่ในส่วนของตัว error ตัวนี้ นี่ของเก่าเราไปใช้ snapshot error ครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นไอตัว error ของตัว Dio นะครับ หลักการทำยังไงล่ะ ให้ทำการลบคำว่า toString นี้ออกนะครับ เราจะทำการ cast มันนั่นเอง Dio error ครับ อ่า พอ cast เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะต้องทำการลากคลุมนะครับ แล้วกดวงเล็บเปิดโดยการกด shift ค้างไว้ แล้วก็เปิดวงเล็บ มันก็คือเอาวงเล็บมาครอบดูดีๆนะครับ เอาวงเล็บครอบหน้าหลัง แล้วค่อยมา dot message ครับ อ่า หลังจากนั้นผมกด save นะครับ อ่า ผมก็จะได้ตัว Dio message มา สังเกตว่ามันเป็น อ่า status สี่ศูนย์สี่ มันก็ยังไม่ได้ไอตัวข้อความนะครับ อ่า ที่เราทำการ customize สาเหตุเกิดจากอะไรล่ะ สาเหตุเกิดจากไอตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลย ตัวเดียวเลย มันคืออะไรล่ะ มันคือตัว singleton นั่นเอง ให้นักเรียนทำการรันใหม่นะครับ อ่า ขึ้นข้อความแล้วนะครับ เข้าใจคำว่า singleton แล้วใช่ไหมครับ มัน new ตัวนี้ แล้วมันก็จองอยู่ใน memory แล้วไง เรา hot reload ก็ยังเป็นค่าเดิมไงครับ ถ้าเรารันใหม่ มันก็จะจอง memory ใหม่ แล้วก็เป็นตัวใหม่เลย โอเคนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ เอาไอ้ตัว network fail ตรงเนี้ยที่มันเกิดจาก error ตรงนี้มาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการ interceptor ระดับ error นะครับ เราสามารถมากรองระดับ error ก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เรากรองนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ย อ่า อันนี้ก็คือตัว error นะครับ อ่า ถัดมาครับ ตัว request ตัวนี้โจทย์ผมก็คือผมไม่ต้องการต่อ base ยู อาร์ แอล นี้ผมลบทิ้งเลย อ่า ผมลบทิ้งเหลือแค่นี้นะครับ นี่ อ่า ผมต้องการอย่างนี้เลย อ่า ตรงนี้เราก็ต้องลบทิ้ง ลบทิ้งนะครับ อ่า จริงๆ ตรงนี้เราน่าจะเป็น เอาเป็น ยู อาร์ แอล นี้แหละมองง่ายนะครับ กด save แล้วลองดูนะครับ เราจะไม่ได้ข้อมูลออกมานะครับ สาเหตุที่เราไม่ได้ข้อมูลออกมาเพราะอะไรล่ะ ไอตัว base ยู อาร์ แอล เรามันไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่า เราจะต้องทำการต่อ base ยู อาร์ แอล แล้วก็มาต่อที่ตรง interceptor ก็คือเราแทรกแซงมันตรงจังหวะนี้ได้ครับ อ่า เราก็แทรกแซงจังหวะนี้เลย ก็ request อ่า ตัวนี้รู้สึกว่ามันตั้งชื่อว่า option นะครับ ก็เป็น option dot base ยู อาร์ แอล นี่เราสามารถใส่ base ยู อาร์ แอล เข้าไปได้ แล้วก็ใส่เลย เอ พี ไอ dot base ยู อาร์ แอล อ่า แล้วเราสามารถที่จะ print นะครับ ยู อาร์ แอล แบบเต็มๆได้ แล้วก็พิมพ์ครับ option dot อ่า ยู อาร์ แอล เอ่อ dot path นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพวกการจัดการพวกการเชื่อมต่อด้วย ถ้ามันนานๆ เราก็ให้มันเกิด อ่า exception ก็ได้นะครับ ก็จะมี option ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นพวก connect timeout อ่า เนี่ยครับ มี timeout นะครับ ก็กำหนดไปเลย นี่เป็นหน่วย millisecond นะครับ ก็คือ ห้า วิ ห้าพัน คือ ห้า วินะครับ อ่า ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวขอ duplicate ตัวนี้ลงมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็เมื่อกี้มันคือ receive อ่า receive timeout ครับ ก็เซตเป็น สาม millisecond ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เห็นแล้ว เราสามารถที่จะแทรกแซงนี้ อ่ะ แทรกแซงเกี่ยวกับเรื่องพวก header token ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ option dot นะครับ มันก็จะมีให้เราแทรกแซง อ่า ที่เป็นส่วนของตัว data ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น header นี่ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ได้เหมือนกัน อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ auto อันนี้สำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับพวก อ่า ตัวนี้นะ แต่ผมพิมพ์ auto ไหลน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับคนทำพวกโทเค็นนะครับ หรือเป็นพวก อ่า เอ พี ไอ key ทั่วไปอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้บอกเสริมนะครับสำหรับคนที่ทำงานด้านนี้อยู่นะครับ จะได้เห็นเป็นไอเดียว่าเหน็บ header ตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าก่อนหน้านี้เราเหน็บบน share preference ยังจำได้ใช่ไหมครับ อ่า share preference เราก็สามารถที่จะเรียกใช้ อ่า share preference นะครับ แล้วก็ dot get instance นะครับ ยังจำได้อยู่เนาะนะครับ get instance แล้วก็ dot อ่า get ไอ้ตัวนี้มันต้องอ่า dot then หรือ await await มาก็ได้นะครับ await แล้วก็ค่อยมาทำการ get นะครับ ผมคิดว่านักเรียนน่าจะผ่านเรื่องนี้น่าจะพอเห็นภาพแล้วล่ะ ว่าเราก็ get ผ่านตัว preference ก็ได้นะครับ อ่ะเนี่ยคือเรื่องของตัว header อ่ะผมขออนุญาตลบนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะทำการรันให้ดูนะครับอ่าสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับอ่าผมทำการรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาตอนนี้เราก็ต่อ base ยู อาร์ แอล ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราแค่ใส่แค่ path นะครับอ่ามาดูในส่วนของตัว run ที่มันจะมีกันอ่าไอ้ตัวนี้มันรันแบบมันเห็น path เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเออไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ปริ้นแบบ base เดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้มันเหมือนมันมี dot base ยู อาร์ แอล แล้วก็บวกกับ option dot base path dot path รันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะต้องปริ้นนะครับมาให้ผมอาเห็นเปล่าครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการเช็คแล้วว่าเรายิงไป ยู อาร์ แอล ถูกหรือเปล่าเนี่ยทำที่จุดเดียวนะครับอาแต่เบื้องต้นผมขออนุญาตลบนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของตัว time out นะครับ response เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ เช่นเรา if เลยว่า response ตัวนี้ status code นะครับเท่ากับ ห้าร้อย หรือเปล่า หรือเท่ากับ สี่ศูนย์หนึ่ง หรือเปล่าอ่าถ้าเท่ากับ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้มันกลับไปที่หน้าตัว login อะไรพวกเนี้ยก็ทำได้เหมือนกัน อันเนี้ยคือเราจังหวะที่เราแทรกแซงเกี่ยวเรื่องพวกโทเค็นต่างๆนะครับอ่าเราสั่งให้มันเป็น navigator ไปได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำการส่งตัว build context เข้ามาด้วยนะ เราอาจจะต้องรับตัว build context เข้ามานะครับอ่าเนี่ยเราถึงจะส่งเป็น navigator ไปได้นะครับอ่านี่ก็คือเรื่องของการจัดการนะครับเบื้องต้นนะครับอ่านี่ intercept ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพเรา intercept สามารถทำอะไรได้เยอะเลย ซึ่งจากตัวอย่างเขานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวอย่างเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการดู response token เหน็บอะไรพวกนี้ธรรมดานะครับ ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็เห็นเป็นไอเดียว่าเราจะจัดการ interceptor คือแทรกแซงไอตัวตอนที่เราติดต่อ network ยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ